สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้จะพามารีวิวงานมือเบรกนะคะ PCX 160 ABS นะคะ ลูกค้าของ ADV ก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ งานหนูแบบ spoil ไว้นานมากนะคะ กว่าของจะเข้านะคะ พี่ๆตัวนี้นะคะ สวยมากตัวนี้มีหลายสีให้ด้วยนะคะ ราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ PCX 160 ใส่ได้นะคะ ลูกค้า ABS นะคะ ADV ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้งานสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆตัวนี้จะเป็นงานสีแดงนะ มีสีแดง สีเงิน สีดำ สีทอง สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้ามีเยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นงานสีเงินค่ะพี่ๆโหงานสีเงินก็คือโคตรสวยเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยหนูจะแกะออกมาให้ดูนะคะ ว่ามันสวยจริง ๆนะคะ พี่ๆค่ะ งานอย่างดีงานโคตรสวยนะคะ พี่ๆงานแบบสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่อันนี้เป็นสีเงินค่ะพี่ๆค่ะโอ้ยใครชอบแนวเรียบๆ clean ๆนะคะจัดสีเงินไปได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามีสีเยอะมากงานสวยงานเนี้ยบนะคะ งานตรงจุดงานตรงรุ่นนะคะ พี่ๆงานสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครสนใจจะกดนะคะ แนะนำรีบจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือด่วนๆนะคะ พี่บอกเลยว่าสต็อกเยอะสต็อกแน่นนะคะ พี่ๆขาตัวนี้ใครสนใจนะคะ กดสั่งมาได้เลยนะคะ ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ พี่ๆกดสั่งมาได้เลยตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมืออยากดูสีไหนนะคะ ลูกค้าดูสีได้เลยที่ตะกร้า บอกเลยว่าสินค้าตรงปกแน่นอนนะ ใครสนใจจะกดนะคะ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ นี่สต็อกแน่นๆนะคะ สต็อกในโกดังเลยนะคะ พี่หนุ่มพามาดูในโกดังเลยนะ บอกเลยใครจะกดนะคะ จิ้มสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ